สำเร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเรื่องหลังคมหลังคาเฮือนเพิ่นบัดนี้เนาะ มีแต่ว่าว่าแสนสิ เอาเงินให้น้องเพิ่นก่อนพอได้ซื้อน้ำซื้อในเนาะคืออันค่าไฟนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นน่ะบ่ได้คิดค่าอิหยังดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาอยากให้เพิ่นซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ จะให้น้องๆเพิ่นไว้พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็อาศัยไฟเพิ่นมา มุงหลังคาจนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเถอะเนาะ เอาได้ละ เนาะ ซอยค่าไฟ300,000เด้อล่ะเด้อ
ตัวนี้
บ่ได้จักโมง
อันนี้หั่นประมาณบ่ายโมงลูก
ประมาณบ่ายโมง
โดยเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเด้
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยลงกินข้าวเที่ยง
โดยเข้ามาบ่ทันซ้ำลูกอ่ะ
แล้วแล้ว โดย
อันนี้น้อง
มันยังนี่
ฮะ เห็นหน่อไม้โอ
ปอแกงหน่อไม้เลย้
เนาะ เออตัวหักแล้วซะอันนี้พี่น้องเอ้ย
เอาคู่มือแล้วเขาแกงหน่อไม้เลยคู่มือเนาะ
ขอบใจขอบใจอีหล่ะเนาะ กินเลยบ่นี่ เอาชื่อเลยบ่
<laughs> ลูกไปกินในเตียงก็ได้ ในเตียงก็ได้
อืม
แกงครบก็แซ่บอะไรเนาะมีผักืมีอันเห็ดเห็ดอะไร
อ ม เอาดีบ่จิต
พันไปเห็นอันแบบว่า เป็นโตมาหนนะในนี่หนนะแบบผมยาว
ผ่านเห็นเป็นโตมา
ผมยาวผมยาวแหละ
ผมยาว
โดยที่เป็นผักลาดในเป็นลาดบอกว่ามันฉบัดมาบอกว่ามันเป็นกรุ๊ปอยู่นะมันเป็นแบบผมเต็มหมดแต่บิดหันผักลาดแต่บิดหัน
อืม
แล้วแม่คิดว่ามาอะนะแม่คิดแบบคันสมมติว่าเป็นตัวเลขอะนะ
เออ
เลขม้ากับเลขควายเด้
แบบพันว่าเป็นคือหน้าผากล้าน
โดย
แล้วก็ผมยาว
ดำและโตดำปึกเลยแหละ
เป็นหยังเด้บาดนี่พี่น้องเนาะคือต้องขนมมาต้อน
นั่น อันนั้นก็ยังได้นี่แหละสิบ่ได้เห็นกันเฮิงแล้วนะลูกเนาะเป็นอะไรบ่นี่
เออเห็นคือเก่าแล้วเนาะ
โดยก็ให้เห็นแหละลูกเอ้ยจังไดก็เฮือนแม่นี่แหละ จังไดก็ได้แม่ก็คิดหลายสิ่งหลายอย่างได้ว่าได้ซำนี้เนาะก็อยู่เห็นหน้าบ่ว่ามื้อหน้ามื้อใดลูกเต้าก็ได้สิไปทางอื่นซั่นนะแม่คิดหลายอย่าง
เออ เออ เบิดอะไรแม่เบิดงบ เฮ็ดอะไรไปบัดนี้แม่เบิดงบอะไร
อันนั้นแหละยังว่ามันหมดเดี๋ยวจะเฮ็ดได้แม่ก็คิดแบบนั้นแหละลูก
สิแล้วอยู่บ่บาดนี้แม่
อันนั้นแหละจังว่าแม่คิดอยู่ลูกคิดตัวนี้เปิ้นหนักหน่วงแต่ก็
คิดหนักบ่นี่
หนักลูก
คิดหนักเลย
คิด
โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ มิดจีดีบาดนี้ช่างพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ทางน้องๆเพิ่นพากันขนดินเข้าบาดนี้ ป้าโธ่ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยบาดนี้เฮ็ดเอิ้นเทินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะพบพ้อกับช่องบ่แสนอีกแล้วเนาะตอน ค่ำๆยามแลงพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางเข้ามาเบิ่งเฮือนของทางแม่อุษาพี่น้องเอ้ยเนาะ สร้างเพิ่นกลับแล้วบ่หรือว่าไปเฮือน ของน้องมวยพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าคันคือเพิ่นอยู่นี่ก็สิให้เพิ่นมา จ่ายเงินเพิ่นมื้อนี้เลยเด้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแล้วเรียบร้อยแล้วถือว่า สำเร็จงานแล้วบัดนี้ตั้งแต่ ช่วงล่างบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวนี้จักยามใดบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โธ่ถือว่าเบิดงบแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเรื่อง สร้างเรือนสร้างซานของทางแม่ อุษาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะท่านใดที่ว่า อยากชดช่วยเนาะทางแม่อุษาเพิ่นเพิ่มเติมเข้ามาอีกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ายังแต่ยังก่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะยังอีกขั้นตอน ก่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยท่านใด อยากชดช่วยก็ยินดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้เล็กผู้น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะสมทบกันเข้ามา โธ่เนาะสร้างบ่ได้กินน้ำเย็นแล้วสบายนี้เนาะโอ้ ชื่อ มาเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแรกคิดว่าเพิ่น อยู่ซะดอกพี่น้องเอ้ย ทางน้องดิงๆเพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะ น้องดิงๆ อยู่เฮือนอยู่บ่อีหล่ะ มาพี่ดู น้ำให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะต้มขนมซื้อมาต้อนน้องๆเพิ่นอยู่เนาะ ว่าจิต สบายดี อยู่กับไผล่ะ
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ คือเห็นได้ตู้เย็น
โดย
โอ้คักแล้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะคืออยู่หม้องนั้นแท้นี่บ่จิตยับออกใหม่ก่อน ซื้อกระต้มขนมมาต้อนน้องๆเพิ่นนำอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โนโน่คนอะไร
ฮะ ฮะ เอาบ่เอาบ่กินบ่
ขอบใจไหม
อันนี้สลายพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามายืนหม้องมันบ่มีนั่นก่อน ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่
นี่ก็แกะได้
ขนมกับนมมาต้อน น้องเพิ่น <laughs> เลยเอาให้ละ ขนมเนาะ
โดย
แม่จะอยู่เฮือนอยู่ติ
โดย
แม่เพิ่นอยู่เฮือนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะเรื่องหลังคมหลังคาเฮือนเพิ่นบัดนี้เนาะ มีแต่ว่าว่าแสนสิ เอาเงินให้น้องเพิ่นก่อนพอได้ซื้อน้ำซื้อในเนาะคืออันค่าไฟนั่นแหละพี่น้องเนาะแต่ว่าทางเอื้อยเพิ่นน่ะบ่ได้คิดค่าอิหยังดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าเฮาอยากให้เพิ่นซื่อๆพี่น้องเอ้ยเนาะ สิให้น้องๆเพิ่นไว้พอได้ซื้อน้ำซื้อในกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเฮาก็อาศัยไฟเพิ่นมา มุงหลังคาจนแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> โธ่เนาะ เอาได้ละ เนาะ
ขอบใจ
ซอยค่าไฟ 300,000 เด้อล่ะเด้อ
โดย โดย
บอกแม่จะนำเด้อ
โดยขอบใจหลายๆ
<laughs> พอได้ซื้อ ซื้อกินพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็เพราะว่าช่วงหนึงเพิ่นใช้ไฟหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าเราคุ้มราคาจนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาโอเคเดี๋ยวว่าเข้าไปหาทางเพิ่นก่อน
โดย
โอเคดีใจนำเด้อตู้เย็นเด้อใส่น้ำไม่หลายเด้อ
โดย โดย
ว่ามาพอได้กินน้ำเย็นๆน้ำแน่
โดย
<laughs> เลย แซ่บอยู่บ่ไอ้ล่ะแซ่บบ่ แซ่บ <laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยเนาะ เถอะไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาทาง แม่อุษาเพิ่นก่อนเนาะ บ่จิตเบิ่ง สร้างเพิ่นบ่มาบ่พี่น้องเนาะ ซื้อน้ำ โอ้พากันเอาคนดินเข้า
ดีมาแส
แซวอยู่เนาะอ้าว
ใจ
ตัวสบายดีสบายดีเอาข้าวต้มขนม
ใจ
แบ่งกันสู่กันกินเด้อ
โด
สร้างเพิ่นเมื่อแล้วบ่แม่
โดยเมื่อแล้วลูกเพิ่นถ่ายอยู่ได้
เมื่อเฮือนเลยแม่นบ่
เพิ่นถ่ายอยู่
อ้าว ถ่ายอยู่
โดยเพิ่นก็ถ่ายได้นี่แต่ผู้เดียวหั่นแหละผู้หนึ่ง
อ๋อบัดนี้บ่มาเกือบเมื่อเลยบัดนี้
เมื่อเลยบัดนี้ฮะเพิ่นว่าเมื่อก่อนเด้อไป
<laughs> เอ
มื้อหน้าพุ่นแหละเพิ่นว่ามื้อหน้าก่อน
อ แล้วมันบ่เหนียวบ่ขี้นะแม่
เออก็เหนียวหั่นแหละนี่เหนียวอยู่พอดีหั่นแหละไปลูกพอดี
เออ
เฮ็ดไปนี่แหละฮอดมื้ออื่นฮอดมื้อฮื้อพุ่นแหละจึงแล้วพุ่นแหละ
โด ย จะคนนี่จะคนนี่
สี่คน หก เจ็ด <laughs> เจ็ดคน
7 คน
รวมหัวแสนนำเลยหัวแสนกับบัตร
บ่แสนบ่ต้องนับดอก
แปดคน
บ่ได้เฮ็ดเวียกบ่ต้องกินดอกเนาะ
กินกัน
<laughs> เอาไปให้กิน สร้างเพิ่นบ่มาเนาะเบิดสร้างเพิ่นเมื่อแหละเนาะ
โดย
เออ
เพิ่นเมื่อแล้วลูกแล้วแล้วก็ได้
เออ
แล้วแล้วแล้วช่วงเที่ยง
สอง เอ
ช่วงบ่ายเสร็จแล้วนะเพิ่นสิแล้ว
อ
ไป
เด้
โอ้ยพี่น้องเนาะเด็กน้อยกินสปอนเซอร์นั่นบ่นี่พี่น้องเนาะ
ดี
มันดี
นี่แม่กินเลย
กินน้อยๆเด้อ ปองหนึงกินสองคน
เออบอกอาม่าแม่ไหวมาหาแม่ไหวก่อนมื้ออื่นกินมื้ออื่นค่อยกินอีกมื้ออื่นเฮ็ด
อืม อืม
เอาปอง
อีกเด้มื้ออื่นเฮ็ดอีกเฮ็ดเรื่อยแล้วจนแล้วแล้วอีดินนี่จนหมดแล้ว
อืมใช่
กับน้องผู้นี้เด้ยังบ่ได้เด้นี่
มาเอ๊ะเราคนนี้กินกับมันดิ
เออ
กินไล่
เอาอีกละ เออ
คนนึงเกือบมันคือสองคน อันนั้นก็ลูกเอง
โดยอันนี้
บ่จิตโดย
บ่จิตตัวนี้ค่าจับกล้องเนาะ
โดย
เอาอันนี้เด้
<laughs>
<laughs>
กินกันเด้กินนำกัน
แล้วเรียบร้อยบัดนี้เนาะแม่เนาะ
โดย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 เอาไปเมีย
เอาเมียนนะเมียนนะ
พอเพิ่นได้จักโมงนี่น่ะ
เบิกอันนั้น
เออเมียนให้
ตัวนี้กินบ่
เพิ่นได้จักโมง
อันนี้หั่นประมาณบ่ายโมงลูก
ประมาณบ่ายโมง
โดยเพิ่นเฮ็ดให้แล้วเด้
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยลงกินข้าวเที่ยง
โดยเข้ามาบ่ทันซ้ำลูกอะ
แล้วแล้ว โดยอันนั้นน่ะยังว่า
พากันมาแต่พูนไกลพู
เพิ่นก็เข้ามาได้เบาตาเด้ลูก
บ่ตาอ๋อ
โดยเบาตาเบาเวียดแล้วก็นางนั่นผู้นึง
อ่า
จื่อเพิ่นบ่ได้ดอกชื่อเพิ่นหั่น
บอต้าซื้อนี่
ผู้งามๆนั่นบ่
โดยผู้งามแม่ผู้ขาวๆเด้
<laughs>
แม่ก็จื่อบ่ได้
เออชื่อๆมาได้
เฮิงดนเติบอยู่เดี๋ยวนี้หั่น
พากันเอาดินขึ้นบ้านนี่
โดยเพิ่นก็ซอยแล้วหั่นพุ่นจนเต็มหมดเบื้องนี่ก็ได้
อ๋อ แล้วสามมื้อใหม่ก็ได้ซะเนาะจังมา
โดยเพิ่นก็ทาแล้ว
เอาเงินพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาสิมา คันคือว่าเพิ่นอยู่อะนะเข้ามาทันน่ะว่าซั่นก็สิจ่ายเงินเพิ่นเลยคันว่ายังบ่ทันก็เป็นมื้อใหม่
โดย
เนาะ
โดย
ค่าไฟบ่แสนจ่ายเรียบร้อยเด้อ
โดยโดยลูก
เพิ่นบ่ได้คิดค่าอิหยังดอกแต่ว่าลูกเอาให้แบบว่าเฮาอาศัยเพิ่น
โดย เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังดอกโดยโดยโดยลูก
เพิ่นบ่ได้คิดค่าอิหยังดอกเอ้ยจิตเพิ่นก็ ให้ใช้อยู่แล้วพี่น้องเนาะเวลาเฮ็ดเฮือนชานก็เพิ่นให้ไปต่อนำอยู่แล้วเนาะเพิ่นบ่ได้คิดค่าอิหยังแต่ว่าเฮาอยากให้ซอยเพิ่นพี่น้องเนาะ
โดย โดยลูกโดยโดย
อืม
แล้วแล้วลูกบัดนี้
เรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะ
โดยเรียบร้อยแล้วงามแต่ๆฮะ
งามบ่มักบ่แม่
โดยมักลูกอิงขิงอยู่เด้งามบางใหญ่นึงหั่นเด้
อิงคิงอยู่บัดนี้ เฮ็ดได้ซะบัดนี้จังสิได้ก่อบัดนี้
ก็ อันนั้นแหละบ่ได้มีลูกหั่นเด้มีเท่านั้นแหละผู้
ฮะ ไปเผาถ่านดีกว่าบัดนี้แม่กลับไปเผาถ่านหาเงินมาก่อได้บัดนี้
ยอมแล้วลูกเอ้ยแม่ก็
ยอมได้ ว่าบ่ยอมเลยเบิดบ่
แม่ ยอมแล้วก็อยู่ไปนั่นแหละ
ฮะ บ่ได้ว่าโอ้พังไปแล้วบางเทื่อหามาได้ก็สิมาก่ออยู่บ่ได้ว่าจังซี่บ่
หานั่นนั่นนี่ โดย เอา
แบบยอมเลย
มันก็เป็นไปบ่ได้เลยหามันก็บ่ได้ลูกหาได้แต่พอกิน ครอบครัวเลี้ยงง่ายแล้วก็แล้วหมด
เลย
มีหยังเทื่อละ 200,000 300,000 เฮ็ดทานก็ได้
มันยังอีกเด้บาดนี้น้อง
มีหยังนี่
ฮะ เห็นไหมโอ
ปอแกงหน่อไม้อีกเลย้
เนาะ ตัวหักแล้วสานี่พี่น้องเอ้ย
เอาคู่มือเขาแกงหน่อไม้นะคู่มือเนาะ
ขอบใจ ล่ะเนาะ กินเลยบ่นี่ เอาชื่อเลยบ่
<laughs> ลูกไปกินในเตียงก็ได้ ในเตียงก็ได้ แกงครบก็แซ่บอะไรเนาะมีผักมีอันเห็ดเหิดอะไร
เอาดีบ่จิต
<laughs>
จักดีเนาะ
เอากินก่อนเจ้าเด้อ
มือกองอดบ่
ไปก่อน
โอ
มือกองอดไว้ก่อน้เนาะ
บ้าลูกก็มาแต่ไกลพุ่นแล้วเนาะ
มาแต่ไกล
มาแต่ปักช่อง
นานเห็นแล้วบ่ได้ยินเพิ่นโทรอยู่เว้ากันอยู่ป๊าดสมไกลแท้ว่าซั่น
เอาไปไว้ไปเอาอันนี้ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนเด้องั้นจะกินต่ออีกอยู่เลย โอ้ยผู้ไหนย่อยข้างเลยพี่น้องเอ้ย
ปิดไว้เด้อลูกเด้อ
ตัว เรียบร้อยบัดนี้เนาะ คักดีบัดนี้เนาะแม่
ปิดไว้ในเฮือนน่ะเด้ในเฮือนน่ะลูก
อ๋อสร้างมันเฮ็ดละเอียดคักดีได้พี่น้องเนาะ
โดยลูกงามได้
เบิ่งมุมใดก็ บ่เป็นหยังจ้าบ่เป็นหยัง <laughs> ขอบใจขอบใจ มาบ่จิตเนาะขอบใจหลายๆเด้อบ่จิตเด้อเนาะ
เดี๋ยวนะพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย
มากับบ่จิตคือเก่าเนาะ
มาแต่ปักซองพี่น้องมาแต่ใต้พุ่น
ไปยังปากช่องนะ
หาเลาะนี่แหละเนาะ
ฮะ
มาแม่กินแม่ลูก
เรื่องเวียกเรื่องงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ไปโดนเลยพี่น้องทางนั้นกันเนาะ
เอาไว้คายไว้คายปองมัน
ก็ถือว่า เติบหนึงขับรถหาอันน่ะจากนอนได้เติบ
สมควรเติบพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปแต่โดน
จากเขาก็ไปฮอดคือกันพี่น้องเอ้ย
ฮอดอยู่พี่น้องเนาะ
เอาไว้เทิงแล้วลูก
เอาโอเคเดี๋ยวว่าแซนอบรมกับทางแมวซาเพิ่นก่อน
เอาไว้ในใช่แหละ
โอ้ทางน้องๆเพิ่นก็พากัน ส่วนดินขึ้นอยู่บัดนี้เนาะ
โดย
ทางนี้ใส่คู่เลยทางนี้น่ะ
ใช้คุลูก อันนั้นก็ลูกเต้าหั่นแหละลูกหลานนั่นแหละ
ยุบซ้ำมันชุดอะบ่แม่
ชุดแล้วลูกแน่นแล้วได้แน่นแล้วพอแล้วฉันนี่บ่ต้องบุ่มน้ำบุ่มในดอกลูก มันชุดแล้วนี่ฮะ แม่เอาขึ้นอื่นก็เอาขึ้นกันไปย่อมัน
ก็พอดีแหละบัดนี้เฮาบ่ต้องเอาขึ้นหลายบันไดก็ได้เอาพอดีเพียงหน้าคานโดดแม่
โดย โอ้ลูกแต่ละล็อกเนาะแต่ละ
เอาขึ้น แม่นแต่ละล็อกนี่ซ้ำ
โดย
แต่ว่าตัวนี้ยังใช้อีกอยู่นี่
ตัวนั้นใส่ตัวนั้นก็ลูกใส่แล้ว
ใส่พอดีบ่ได้ก็ใส่พอดีท่วมพอดีหลังคานโดดนะแม่
โดยและที่เหลือหน้าบ้านบ่ลูกนะได้ปรับปรุงแถวนั้นเนาะ
คือว่ามันเดือมันหยังเฮาก็ซาไปหั่นเลยแถวแถวหน้าบ้านนั่นหยังแหละซาไปใส่แถวอัน
โดย
นั่นน่ะ
จักแล้วเพิ่นว่าแบบว่าใช้ทางข้างมันมีนะข้างมันมีนั่นนี่นะบอลมันลุก
เนาะแถวข้างนี่บ่
โดยเพิ่นว่าบอลมันลุกแบบนี้นะเพิ่นว่าอันนี้นี่แบบนี้นี่อันนี้ก็สิขุด
หารู้ว่าแถวข้างนี่มันแบบมันสูงอยู่ได้ไหม
ปรับปรุง เนาะ
จะได้ใช้ทางน่ะ
ใส่เบื้องพุ่นแหละผู้
ซาไปแถวนั้นแหละแถวหน้าบ้านนั่นแหละก่อน
ใช่นี่ โดย
ຊ່າງເພິ່ນກໍເຮັດງາມອີ່ຫຼີເນາະແມ່ເນາະ.
งามเด้อลูก งาม
ຂອບມັນກໍງາມເນາະ.
งามอีหลีเฮือนแม่
ສີລົມສີແດງ ສຸດໃຈເລີຍແມ່ນບໍ່ນີ້ແມ່?
โดย อันนั้นยังว่าแม่ก็แยงอยู่ ยังว่า
แยงอยู่ติแม่
มืดมื้อมื้อนี้ก็ได้
แยงเบิดมื้อเลย
โดย เพิ่นมาแลก แม่คิดแม่ก็มานั่งเบิ่งอีกในนี้อีก แม่บ่เคยได้ลูกเอ้ย
ชุดตัวนี้เนาะ
โดย งามลูก อิงขิงอยู่ แน่นแท้ๆ
ຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ ຄວາມຮູ້ສຶກຕອນນີ້ ເຫັນເຮືອນນີ້ ເຫັນ
ອ້າວ ບໍ່ຮູ້ສຶກ
ຮູ້ສຶກເປັນຈັ່ງໃດ ບໍ່ໄດ້ວ່າຝັນໄດ້ຫຍັງນະວະ?
บ่ โอ้ บ่ได้ แม่ฝันอยู่เด้อคืนนี้เด้อ
ຝັນຫຍັງບາດນີ້?
แม่ฝันว่าแนวนี้ ก็บอกเพิ่นไปแล้วเนาะ ลูกคิดว่าลูกบ่มาก็มาอยู่ละว่า บ่คิดผู้เดียวก็สิถามบอกลูกแน่ โดย คันความจริงหรือบ่ความบ่จริงก็สิเป็นจริงละไป ก็บ่เคยจักเทื่อเนาะ
ຝັນວ່າໃດ?
ฝันว่าเห็นอันแบบว่า เป็นโตมาหั้นนะ ในนี้หั้นนะ แบบผมยาว
ຝັນເຫັນເປັນໂຕມາ
ผมยาว ผมยาว
ผมยาว
โดย ที่เป็นหน้าผากล้าน ที่เป็นล้าน บ่ว่ามันสะบัดมา บ่ว่ามันเป็นกรุ๊ปอยู่นะ มันเป็นแบบผมเต็มหมด แต่บิดหันหน้าผากล้าน แต่บิดหัน แล้วแม่คิดว่าม้านะ แม่คิดว่าคันสมมุติว่าเป็นตัวเลขอะนะ เลขม้ากับเลขควายเด้
ແບບຝັນວ່າເປັນຄືໜ້າຜາກລ້ານ
โดย
ແລ້ວກໍຜົມຍາວ
โดย ดำและโตดำปึกเลยแหละ อันนั้น
ເປັນຫຍັງເດ້ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
นั่นน่ะแม่คิดว่าเลขม้าแล้วกับเลขควายลูก แต่ว่าเป็นตัวเลขแม่บอกบ่เป็น บอกเป็นตัวชัดน่ะนะ แม่บ่จักเด้ อันนั้นแหละบอกลูกหั้นแหละว่า แล้วก็บอกลูกชุมนั้นแน่ แล้วเพิ่นว่าสิซื้อ ว่าลูกมาก็สิแม่สิบอกว่าซั่น แต่ว่ามาอยู่แล้ว คิดผู้เดียวมื้อนี้หั้นนะ
ແຕ່ວ່າຝັນແປກໆເດ້ນີ້ເນາະ.
โดย อันนั้นยังว่าแล้วเฮือนแล้วซาน
มุงหลังคา
จักก็ว่า เพิ่นให้เงินให้คำอะนะลูก ให้โชคว่าเด้
บางเทื่อหลังมุงหลังคุ้มหลังคาแล้วเพิ่นให้โชค ให้หมานเนาะ ดวงเฮงเด้พี่น้องเอ้ย
โดย งามเลย โดย เด่งขิงมึงได้หั่น แบบแน่นหนาเลยนะ
ເປັນໄດ ຝົນຕົກລອງເບິ່ງແຕ່ວ່າມື້ຄືນນີ້?
ตกแล้วเมื่อคืนน่ะ ตกแล้วมันก็มานั่งอยู่ในหั้น
ມານັ່งນີ້ ມານັ່ງຄອຍເบิ่ງບໍ່?
โดย นั่งคอยเบิ่ง บ่ได้เปียกเนาะวะ
<laughs> โยเนาะ แม่ว่า ก็ว่าจะได้แล้ว
ผมหนาอิงขิงอยู่เนาะ หนาแท้ๆ สังกะสีก็ลูก หนาๆ ดอก หนักๆ
โอ้ย สังกะสีมันหนาแม่เอ้ย
โดย
เพราะว่าลูกเอาราคาแพงโลดนะ ราคาแบบ 120 ราคาอยู่ในแบบว่าลำดับ โดย ลำดับกลางว่าซั่นซะ มันมีราคาแพงกว่านี้อีก แต่ว่าลูกบ่เอา มันกะ เฮาก็ประหยัดซอยผู้ใหญ่เพิ่นนำหั้นนะ
โดย โดย
แล้วก็มันมีราคาถูกกว่านี้อีก แต่ว่าเฮาเอาราคาปานกลาง แล้วก็เฮาเอามาใส่มันกะคุณภาพมันก็สิดีกว่า
โดย แบบตัวบางก็มีเนาะ สมมุติ
ตัวบางก็มี แต่ว่าลูกบ่เอา 100 นี่ 100 ก็มีนี่ แต่ว่าลูกเอาในราคาตัวระดับกลาง ระดับกลางซี้นะ
แน่นหนาลูกเอ้ย งามอีหลี
แต่ว่านี่ก็ โอ้ยเนาะ
แม่ก็ดีใจได้ส่ำนี้
โอ้ มันก็เฮาเฮ็ดแล้ว เฮาได้เฮ็ดแล้วก็แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแล้วก็ม้างเนาะ
โดย
เฮ็ดจนชั่วลูกชั่วหลาน โดย ชั่วเหลนไปพุ้นแหละพี่น้องเนาะ เฮือนซาน
ชั่วแม่เฒ่าแก่พุ้นแหละลูกเอ้ย แก่ชรา
เฮ็ดแล้วก็แล้วไปเลยบัดนี้
อยู่เพิ่นแม่ก็ได้เฮือนอยู่แล้วแม่ก็มีแฮง ส่ำนี้แม่ก็ดีใจ โอ้ย เห็นส่ำนี้ ดีใจแท้ๆ
บ่ได้คิดได้ฝันเนาะว่าสิ
โดย ว่าสิเป็นแบบนี้ได้ส่ำนี้ แม่สิคิดว่าสิอยู่ตูบตลอดลูก แม่ว่า แม่คิดในใจຫັ້น คิดตอนอยู่ພຸ້ນแหละ คิดว่าสิบ่ได้ຊ່ຳນີ້
ບໍ່ໄດ້ວ່າຊິມີຂ່າວດີເຂົ້າມາແບບຊີ້ເນາະ.
ສາທຸ
ທາງແມ່ຕາເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນກໍ
ເພິ່ນກໍຊ່ວຍ
ຊ່ອຍດີດໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຈັ່ງວ່າແມ່ກໍມາຄິດສະຫຼຸບອີກ ບໍ່ແມ່ນຊິວ່ານອນຫຼັບ
ມູນຄ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຫຼາຍແສນຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ ຫຼາຍລ້ານຫຼາຍແສນລູກເອີຍ ເງິນເພິ່ນເພື່ອຊິຫາໄດ້ລູກເອີຍ.
ຄືໜັກໆອີ່ຫຼີ ໜັກໆອີ່ຫຼີ ກໍຄືທາງແມ່ຍາຕາຫຼັກໆອີ່ຫຼີ.
ໂດຍ ນັ້ນເນາະ ຈັ່ງວ່າແມ່ກໍຄິດແບບນັ້ນແຫຼະລູກເອີຍ.
ຖ້າວ່າທ່ານໃດເນາະ ຢາກຊົດຊ່ວຍແບ່ງເບົາກັນເນາະ
ສາທຸ ລູກເອີຍ
ຜູ້ເລັກຜູ້ນ້ອຍ ບໍ່ວ່າຊິໃຫ້ຊ່ອຍແບບວ່າເນາະ ອັນ ແຕ່ວ່າແບບສົມທົບມາຊີ້ນະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ຜູ້ລະເລັກຜູ້ລະນ້ອຍນະ ບໍ່ວ່າກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ແມ່ມາຄິດຈັ່ງວ່າເພິ່ນໜັກທີ່ສຸດ ໜັກໜ່ວງຫັ້ນນະລູກ ຫຼັງຄາກໍແມ່ນເພິ່ນເນາະ.
ນ້ຳໃຈເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນພີ່ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຮົາ ແຕ່ວ່າ
ບໍ່ຈັກ ແມ່ກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າ
ເພິ່ນເຫັນຄວາມລຳບາກ ຄວາມຍາກ ທຸກຍາກຂອງເຮົາແຫຼະ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວກໍເພິ່ນຄິດສົງສານ ແລ້ວເພິ່ນຢາກຊ່ອຍ.
ໂດຍ
ຢາກໃຫ້ມີເຮືອນມີຊານຢູ່ແບບ
ໂດຍ
ຄືບ້ານຄືເມືອງເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ໄປເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ເນາະ
ພໍເພິ່ນເຮັດໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາໃຫ້ເຮົາປຶບນີ້ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍດີ້ນລົນຫາເອງເຮົາ ບາດນີ້ນະ ເປັນຢ່າງນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຢູ່ຫາຢູ່ຫາກິນນະລູກເອີຍ.
ຄືເລື່ອງການຊ່ວຍເຫຼືອນີ້ ບໍ່ມີໃຜຊິມາຊ່ອຍເຮົາຈົນ
ໂດຍ
ຕະຫຼອດຊີວິດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ມີດອກລູກເອີຍ ຊ່ຳນີ້ກໍດີໃຈທີ່ສຸດແລ້ວ.
ໃນລະຫວ່າງເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວໃນລະຫວ່າງຕອນນີ້ເພິ່ນກໍອາດຈະບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເຮົາອີກແລ້ວນະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ເຮົາກໍຈັ່ງຫາແນວເຮັດແນວທຳໄປເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ
ເຮືອນຊານແລ້ວແລ້ວກໍ
ຂໍແຕ່ວ່າມີບ່ອນຢູ່ລູກເອີຍ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ໄດ້ຊ່ຳນີ້ແລ້ວ.
ແມ່ນ
ແມ່ກໍຫາໄປນັ້ນແຫຼະ ປົກກະຕິລະລູກ ໄປເລື້ອຍໆ ທຳມາຫາກິນໄປນັ້ນແຫຼະ ລົດລາງແມ່ກໍມີແລ້ວລູກເອີຍ. ຫາກິນ
ໂດຍ ໂດຍ ໄດ້ ໂທ້ເນາະ.
ຈັ່ງວ່າເພິ່ນກໍໄດ້ແລ້ວໝົດແລ້ວລູກເອີຍ ມຸງຫຼັງຄາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ງາມແຕ່ອິງຄິງຢູ່ເຮືອນແມ່ນີ້ ປ້າດໂທ້.
ງາມບໍ່ແມ່?
ງາມລູກ
ຄັກເນາະ.
ຄັກອີ່ຫຼີ ເພິ່ນເຮັດໃຫ້ນະ ປ້າດໂທ້ ແໜ້ນໜາໝົດບ່ອນໃດກໍໄດ້.
ແໜ້ນໜາຖາວອນເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂທ້ ຫຼຽວໄປບ່ອນໃດກໍຍັງວ່າແຍງ ແມ່ກໍໄດ້ ອອກມາແຕ່ຕູບແລ້ວກໍແຍງຫຼັງຄານັ້ນແຫຼະ ແຍງໄປບ່ອນໃດກໍໄດ້ ງາມໝົດ ເພິ່ນກໍໄດ້.
ແນມໝ່ອງໃດກໍບໍ່ໄດ້ມີໝ່ອງຕິເນາະ.
ບໍ່ລູກ.
ຖືວ່າຊ່າງເພິ່ນເຮັດລະອຽດດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຝົນຕົກຈາກໆກໍບໍ່ໄດ້ຮົ່ວຫຍັງລູກ.
ມີຫຍັງກໍກິນແລງນີ້ແມ່?
ມື້ນີ້ຫັ້ນ ແມ່ກໍຊິຂົ້ວຜັກບົ້ງລູກ. ຂົ້ວຜັກບົ້ງ.
ຂົ້ວຜັກບົ້ງບໍ່?
ໂດຍ ໂດຍ.
ອໍ
ຂົ້ວຜັກບົ້ງ ແລ້ວມື້ອື່ນແມ່ຊິຫາໜໍ່ໄມ້ລອງເບິ່ງ ມື້ອື່ນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຫາສອງມື້ແລ້ວເດ້.
ຊ່າງເພິ່ນກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາແລ້ວເນາະ. ເພາະວ່າແລ້ວ ເອີຍ ຄຳວ່າ ທາງບ້ານເລີ່ມມື້ອື່ນເດີ ຈັ່ງໃດກໍຊິໂທຫາເວົ້າກັນນັ້ນແຫຼະກັບຊ່າງ.
ຈັ່ງໃດກໍລູກເວົ້າເອງລູກ. ແມ່ກໍຊັ້ນແຫຼະ ຍັງວ່າລູກເວົ້າເອງຫັ້ນແຫຼະ.
ເພິ່ນເລົ່າໄປໜ້ອຍເນາະ ເຮົາກໍຊິຈ່າຍຄ່າຊ່າງເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ມີ
ໂດຍ
ຈ່າຍເພິ່ນ.
ແຕ່ເພິ່ນກໍຖ້າເຫິງເຕີບຢູ່ເນາະ ແລ້ວກໍເພິ່ນກໍເມືອຊະ ວ່າມື້ໜ້າກ່ອນ ມື້ອື່ນຊີ້ນະ ເພິ່ນວ່ານີ້.
ມັນມາບໍ່ທ່ວງບໍ່ທັນແດ່ຫັ້ນນະແມ່ເນາະ.
ຄວາມລູກກໍບໍ່ຕິດອກ ໄປຫຼາຍທາງນະລູກເນາະ ບ່ອນຫັ້ນບ່ອນນີ້ຊີ້ນະ ເພື່ອຊິມາກໍບໍ່ແຮງ.
ຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳຫຼາຍໆທີ່ມາບໍ່ທັນ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງດອກເນາະ.
ໂດຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າປານໃດດອກ ເມືອສາກ່ອນເພິ່ນວ່າ.
ໂຕ ມີແຕ່ວ່າຝົນຕົກແລ້ວກໍມານັ່ງ
ໂດຍ ຝົນຕົກ
ແງນເບິ່ງແລ້ວບາດນີ້
ຝົນຕົກແມ່ກໍເຂົ້າໄປຢູ່ໃນນີ້ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດ ມັນຊິຮົ່ວແນວໃດຫັ້ນນະ.
ຕ້ອງພິສູດເບິ່ງເນາະ.
ໂດຍ ຊ່ຳນີ້ແລ້ວວ່າ ງາມແບບນີ້ ອິງຄິງຢູ່ແບບນີ້
ແຕ່ລະເທື່ອນີ້ບໍ່ເຄີຍຮົ່ວນະ ມາຂະໜາດນີ້ແລ້ວນີ້ ເພາະວ່າມັນມີຢາງກັນເດ້ແມ່.
ໂດຍ
ມີຢາງກັນມັນ
ອັນນີ້ບໍ່ ໂອ້ ວ່າຄັກອີ່ຫຼີວ່າແມ່ວ່າ ເບິ່ງມານັ່ງກ່ອນ ມັນຝົນຕົກຈາກໆໃນຍາມມື້ຄືນນັ້ນນະ. ແມ່ກໍລຸກມາ ແມ່ກໍມານັ່ງຢູ່ພີ້ແຫຼະ ເຂົ້າມາໃນນີ້ແລ້ວກໍແລ້ວ ໂອ້ ວ່າຄັກອີ່ຫຼີເພິ່ນເຮັດນີ້ວ່າ ຊິພໍມຸງສັງກະສີແບບຖາວອນເນາະ.
ໂອ້ຍ ເນາະ ອັນນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ນະ ມັນໜາ ອັນນີ້ນະ ດົນ ອັນນີ້ນະ.
ໂດຍ
ແຕ່ມັນຍັງມີສີຢູ່ທາງເທິງອີກ ມັນກໍກັນຂີ້ໝ້ຽງໄດ້ອີກ ອີກດົນນະແມ່ ມັນບໍ່ເຂົ້າຂີ້ໝ້ຽງງ່າຍປານໃດ ບໍ່ຄືສັງກະສີຕົວນັ້ນເດ້.
ໂດຍ
ປະມານ 2-3 ປີເລີ່ມແລ້ວນີ້ ເລີ່ມແດງແລ້ວ
ສັງກະສີແມ່ເນາະ ຕູບຕົວນັ້ນ
ແຕ່ວ່າມັນກໍບາງກວ່າອີກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່ານີ້ນະມັນໜາ ໂອ້ຍ ຄັນໄດ້ມຸງແລ້ວກໍຈົນລືມ ຈົນຈັກຈັ່ງໃດແຫຼະ.
ຊ່ຳແມ່ເຖົ້າພຸ້ນແຫຼະ ຊ່ຳລູກໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ລູກກໍເປັນບ່າວພຸ້ນແຫຼະ ກໍຍັງໃໝ່ຢູ່.
ຮັກສາເອົາ ບາດນີ້ຄັນວ່າເຮືອນຊານແລ້ວກໍບໍລິວັດເອົາແຫຼະແມ່. ໂດຍ ອັນໃດມັນຊິຈົບຊິງາມໄປມື້ໜ້າ ເຮົາກໍປັບປຸງເອົາເນາະ ໄມ້ຕອກຄອກນາເຮົາກໍເກັບໄວ້ ເກັບຕັ້ງແຕ່ກະປອກກະແປັກອັນນັ້ນນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຜົາຖ່ານເອົາ ບໍ່ໄດ້
ອັນໃດແມ່ຊິຈູດຖ່ານນັ້ນ
ຈູດເອົາເປັນຖ່ານເອົາ ບໍ່ໄດ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນ ໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວກ່ອນ.
ໂດຍ
ຈູດເອົາກໍໄດ້ ສ່ວນໄມ້ສ່ວນຕອກອະໄລມັນບໍ່ເອົາ
ດັງ
ຈຸ ໄມ້ຕອກກະປອກກະແປັກເຮົາ ຂອບມັນກໍໃສ່ແລ້ວກໍເຂົ້າກັນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ
ຕັດກັນເລີຍກັບອັນ ສີເທົານີ້ ສີເທົາ
ກັບສີແດງ ພໍດີງາມເລີຍ.
<laughs>
ຈັ່ງວ່າງາມອີ່ຫຼີ ຈັ່ງວ່າ ແມ່ກໍແຍງນັ້ນເນຍ ເສົາພົນກໍມາແລ້ວ ຈັກວ່າງາມແທ້ເນາະ ໃຜກໍທວງ ເບົາພັດກໍມາໄດ໋ ປ້າ ຊ່ຳເຮືອນງາມເດ້ເນາະ ວ່າຊັ້ນ.
ເພິ່ນມາຈອບເບິ່ງບໍ່?
ມາເມື່ອວານນີ້ ງາມອີ່ຫຼີວ່າ ເຮັດອອກປອກຢູ່ເນາະວ່າ ງາມອີ່ຫຼີ ເພິ່ນວ່າ ອິງຄິງຢູ່ ເພິ່ນວ່າໄດ໋ ແໜ້ນໜາຫັ້ນແຫຼະ ເພິ່ນວ່າ. ວ່າງາມວ່າ ງາມໄດ໋ວ່າ.
ຄັກເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍລູກ ຊ່ຳໃດຈັ່ງວ່າ ພີ່ລະນ້ອງຍັງບໍ່ໄດ້ຊ່ຳນີ້ລູກເອີຍ.
ຂອບອົກຂອບໃຈ ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນທາງແມ່ຍາຍຕາເພິ່ນ ໂດຍ ໂດຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນມອງເຫັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃຫ້
ສາທຸ
ການຊ່ວຍເຫຼືອມາ ບຸນຄຸນເພິ່ນນີ້ ຖືວ່າຫາຫຍັງມາປຽບທຽບບໍ່ໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ລູກເອີຍ
ທີ່ແບບວ່າເພິ່ນຊ່ວຍໆເຮົາເຂົ້າມານີ້ ໂດຍແຕ່ວ່າແຮງເຮົາເອງນີ້ ໂອ້ຍ
ແລ້ວລູກເອີຍ ຊີວິດຂອງແມ່ນີ້ແລ້ວແລ້ວ ຊິຢູ່ຕູບຕະຫຼອດ ແມ່ຫັ້ນໄດ໋ ມັນຢູ່ຕູບຕະຫຼອດລູກເອີຍ.
ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຂະຫຍັນແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ດີໃຈແລ້ວໄດ້ເຮືອນ ໂອ້ຍ ແມ່ເອີຍ ເຮືອນເຮົາເນາະ ໃຫຍ່ງາມແທ້ເດ້ແມ່ເນາະ ວ່າລູກ
ຂຶ້ນໄປຢຽບເບິ່ງຢູ່ແມ່ ມັນບວມ ມັນລົງຊ່ຳໃດ ລົງອີກຢູ່ບໍ່? ປວດຂາແລ້ວນັ່ງດົນນີ້ກະ
ມັນກໍພໍມັນບັກອັນນີ້
ພໍມັນບໍ່ນີ້ກະ
ບ້າ เด้บ่ได้ลงนะลูกเออเด้ว่ามันแน่นเด้
<laughs> มันก็ดีจ้ะ เออมัน แน่นได้มันแหลดเนาะแม่
ลงแต่เมื่อวานนี้ลงแต่เมื่อวานแต่มื้อหนึ่งนี่
ว่านี่อย่าม่วมบาบเลย
เห็นได้บ่หั่น
อืม
ได้แล้วอันนี้ก็ปรับปรุงให้มันเพียงกันน่ะนะแม่
ตัวนี้พอแล้วพอดีช่ำนี่
โดย
ห้องนี้พอดีได้ห้องนี้
โอ้แม่นแล้วเนาะลูก
นี่บ่เฮาเหยียบมันก็บวมลงอยู่
โดยให้เด้
อืม
ดีใจว่ายังบ่ได้มุงหลังคาเนาะ
อืม
ฝนตกก่อน2มื้อ2คืนอันนี้ป๊อดโธ่
กลัวอันฉีดเอาเองติแม่
ดีใจเด้ว่ะ
โธ่มุงแล้วก็เฮ็ดอันเทินอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะคักอีหลี
โดยงามแท้ๆลูกเอ้ยเฮือนแม่นี่งามดีได้
เอ อเอาให้แม่อวยชัยอวยพรให้แม่ยายตาเพิ่นแหน่แม่
โดยเนาะอวยพรให้เพิ่นนี่แหละจังใดก็ได้
เนาะ แล้วทั่วแล้วเดะ ลูกเข้ามามื้อนี้ก็มาอัปเดตเบิ่งซื่อได้แม่เอ้ยเนาะบ่ได้มีหยังได้เด้อ
โดยลูก นั่นยังว่ามื้อหน้ามื้อใดก็เนาะ
ซื้ออืม ซื้อข้าวต้มขนมมาต้อน
ลูกก็ จังใดนี่แหละสิบ่ได้เห็นกันเฮิงแล้วนะลูกเนาะเป็นจังไดบ่นี่
เออเห็นคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
โดยก็ให้เห็นแหละลูกเอ้ยจังใดก็เฮือนแม่นี่แหละ จังใดก็ได้แม่ก็คิดหลายสิ่งหลายอย่างได้
<laughs>
ว่าได้ซำนี้เนาะก็อยู่เห็นหน้าบ่ว่ามื้อหน้ามื้อใดลูกเต้าก็ได้สิไปทางอื่นซั่นนะแม่คิ
เออ อื ม เบิดแล้วได้แม่เอ้ยเบิดงบ
ดหลายอย่าง
เฮ็ดได้ซะบัดนี้แม่เบิดงบแล้วได้
อันนั้นแหละยังว่ามันหมดแล้วจะเฮ็ดได้แม่ก็คิดแบบนั้นแหละลูก
สิแล้วอยู่บ่บาดนี้แม่
อันนั้นแหละจังว่าแม่คิดอยู่ลูกคิดตัวนี้เปิ้นหนักหน่วงแต่ก็
คิด หนักบ่นี่
หนักลูกว่า
คิดหนักเลย
คิดอีกมื้อแลงนี่นะแม่ก็ว่า
โอ้คิดอย่าคิดหลายหลายแฮ่ง
แม่คิดลูกเอ้ย
นั่นอยู่ แฮ่งหุ่นบ่ค่อยนั่นอยู่
หนักหน่วงแล้วแบบว่าเนาะมันก็ได้แต่ซำนี้เนาะก็ผู้ขานี่ก็ดีใจชุดๆลูกเอ้ยแม่นี่ก็ได้
เออ เออ เออ
แต่ว่าคิดต่อไปอีกมันก็คือว่าแบบนี้อะนะจังซั่นนะและแม่ก็คิด
เออ เนาะ
แบบจังใดคือบ้านคือเมืองน่ะลูกเอ้ยจังใดก็ได้
เออ เอามาฮอดขั้นนี้แล้วก็
เนาะจังใดก็ได้ซะก็ดีใจ
มาฮอดขั้นนี้แล้วก็จั่งใดก็แล้วแม่เอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อ
โดย
เออแล้วอยู่ดอกแม่เอ้ย
สาธุเด้อเมตตาเอ้ยจังใดก็ได้ขอให้ลูกได้ซำนี้แล้วเนาะจังใดก็ได้ก็
โดย
ขอบบุญขอบคุณจ้ะแม่เอ้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างเฮือนสร้างซานในผู้ขานี่แล้วได้ซำนี้ผู้ขาก็ดีใจ
โดย
จังใดก็ได้ภูมิใจแม่เอ้ยจังใดก็ขอให้แม่นี่
คุ้ม <laughs> ภูมิใจเนาะ
โดยลูกก็ขอให้แม่นี่อยู่ดีมีแห้งตลอดไปเด้อแม่เด้อความเจ็บอย่าให้ได้นะแม่เด้อความไข้อย่าให้มีแม่เอ้ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าเด้อแม่เด้อ
โดย
ไปใช้มาใช้ให้ปลอดภัยแม่เอ้ยจังใดก็ได้เงินคำก็ไหลมาแห่งกว่าเก่าพันเท่าร้อยเท่าเด้อแม่เด้อจังใดก็ได้ที่ว่าสร้างมาให้ผู้ขาเฮือนซานได้ซำนี้ผู้ขาก็ดีใจแม่เอ้ยจังใดก็ได้ ให้สุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆสา
โดย สาธุนำแม่เนาะ
ธุเมตตาเอ้ย จังใดก็เพิ่นหนักหน่วงเนาะทุกสิ่งทุกอย่างแม่ก็คิดนำเพิ่นได้
<laughs>
นอนยามคืนก็คิดลูกเอ้ยคิดแล้ว
คิดนำเพิ่นคิดนำเพิ่นได้ยังแม่คิดว่าเพิ่น
เรื่องไม้กับเพิ่นเนาะ
เออ
แล้วโครงหลังคากับเพิ่นลูกเอ้ยเพราะว่าลูกแจ้งมาเนาะ
ๆโดย อืมๆ
แม่ก็รับเบิด รับรู้หั้นนะแม่หั้นนะ
รับรู้ทุกอย่าง
โดยรับรู้ทุกอย่างและแม่ก็คิด
เรื่องการ รา คาเนาะ
โดยแล้วก็มื้อแลงแม่ก็คิด
ทุกอย่างรู้ทุกอย่างเลย
ลูกรายงานว่าเท่านั้นเท่านี้แม่ก็เห็นกับตานะลูกแม่ก็คิดโดย
อา จักเบิดเนาะ อา
จังใดก็ได้โอ้ยจังว่าลูกเต้าคือกันให้อยู่ดีมีแฮงนะลูกเด้อจังใดก็มาแม่มื้อหน้ามื้อในมันสิปะสิถิ่มแม่จังใดก็ได้
<laughs> โดยโดยเนาะ โอ้ยบ่ปะดอกเนาะ <laughs> เออ
นั่นน่ะยังว่าเฮือนซานก็ให้ลูกเบิ่งไปนำอีหยังนำอะไรเว้ย
โดยโดย
ได้แต่หลังคาคิดว่าก็ดีใจแม่ก็ได้
โอ้เนาะสุดเท่านี้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยข้าก็ดีใจชุดๆจังใดก็ได้แม่เอ้ยจังได๋บ่เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเนาะสุขภาพแข็งแรงไปเรื่อยๆแม่เอ้ยแม่ตาเอ้ยสาธุแม่เอ้ย
อา โดยโดย อา โอ้ โดยทาง ทางน้องพาเอาขนดินเข้าเออ
ต่อบุญต่อคุณเจ้าจังใดก็ได้รุ่งเรืองไปมื้อหน้าเด้อแม่เด้อ
เหยียบลงนำเด้อ เวลาเราเอาขึ้นมามันนูนแล้วก็เหยียบลงไปนำ
แม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ได้สิ่งนั้นนะแม่ตาเด้อ สาธุแม่เอ้ย
โอ้ย <laughs> เพิ่นก็อยากหยอกของเพิ่นเนาะไอ้เนาะเอ้ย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 
ดีใจจังว่าดีใจก็
<laughs>
ดีใจและทำนี่ดูเอ้ย
อืม
คันบ่ได้ชำนี่จักกะเนาะมันก็
โอ้
อันนี้ที่สุดแล้ว
โดยที่สุดแล้วนี่เนาะ
จักล้านจักเท่าไรล้านเท่าไรตื้อแล้วชำนี่ก็แล้ว
อืม
ก็
เบิดหลายล้านแล้วก็บ่เป็นเงินกีบนี่ก็
โดย ใหม่อีกก็เท่าไรเนาะ10ไปล้านแล้วและอันนี้อีกก็จักเท่าไรอีกมันก็
<laughs> โอ้ย โอ้ย อา สุดๆเลยแหละแม่เอ้ย
20,000ปลายคือลูกว่าหั่นแหละ
อา
ทุกสิ่งทุกอย่างลูกเอ้ยเพิ่นหมด ก็หลายจังได๋ก็เพิ่นชุดแล้วแหละ
เออ โดยๆ
เพิ่นหลายหลาย
เอาโอเคเด้อแม่เด้อ
โดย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 
ผู้ใดเดี๋ยวมาจ่ายค่าสร้างก็สิมาจ่ายอยู่นี่แหละเด้อ
โดยลูกโดยโดยโดย
โดยๆสิมาคือเก่าหั้นแหละเนาะ
โดยโดย
<laughs> สบายดีแม่สบายดีเด้
โดยสบายดีลูก
อโดยๆ อา เอาพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสำเร็จเรียบร้อยบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเรือนของทางแม่อุษา โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะใส่คุมใส่ขอบ เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งหน้าทั้งดังใส่ขอบเบิดเลยงามพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่ยายตาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะให้เรือนชานก็จนแล้วจนทั่วมุงหลังคุมหลังคาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเอิ้นเทินอยู่เนาะโอ้ทางแม่เพิ่นก็ภูมิใจงามว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะไผมาเห็นก็ว่างามงามว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะสีเทาก็ตัดกับสีแดงมันโลดโอ้ยเข้ากันปานหยังแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะใส่ขอบให้หยังนี่ก็โอ้ยพอดีเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอตัวร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อเนาะผิดพลาดกัน ขอโทษขออภัยนำเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ขอให้ทุกท่าน FC ทุกท่านเป็นกำลังแรงใจให้ทางบ่แสนแหน่พี่น้องเนาะแล้วก็กราบขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ บ่กดข้ามโฆษณาบ่แสนไปก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะขอให้ FC พ่อพี่น้องผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านเนาะอยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสบายใจเบิดสุผู้สุคนสำหรับมื้อนี้เนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ